ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ประกาศิตนำโชค งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ให้เลขเด่นหลักสิบเลขท้ายสองตัวล่าง สอง สาม สี่ แปด เน้นสามกับแปด เลขชุดสองตัว สามหนึ่ง สามห้า สามหก แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหก ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม เลขเด่น ห้า เข้าหลักสิบล่าง มิสเตอร์บอล งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ให้เลขชุดสองตัวบนล่าง สองหก สามหก เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า หนุ่มเหนืองวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ให้เลขเด่น หนึ่ง หก แปด ศูนย์ สอง ชุดสองตัว หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ หนึ่งหก สองหก หนึ่งแปด สองแปด ชุดสามตัว สองหนึ่งหก หกสองศูนย์ แปดสองศูนย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์